สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจวิจารณ์ยับบนผืนสักหลาดนะครับตอนนี้ก็พบกับผมนะครับตัวจี๊ด เด เค อาร์ นะครับ เราก็อยู่กันที่ Monkey Snooker Club นะครับวันนี้ เเรามีอะไรมานำเสนอนะครับอ้าวเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ที่อยู่ตรงไหน
Monkey อยู่ตรงไหนเลยแอคโก้โอ้มีหลายสาขามากแต่ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยสาขาลาดพร้าว นะครับลาดพร้าวเอาตามเข้ามาก่อน เอ่ออันนี้เป็นบรรยากาศภายในนะครับข้างใน ก็ดู คึกคืนมากเลยนะครับ คนเต็มนะ อืม ใช้ผ้าอะไร ริบเบอร์วิน ริบเบอร์วินอาร์นะครับตัวนี้ก็เป็นที่นิยม มาตามมาอ้าว อันนี้อะไรครับ คุณบอยหอการค้าบอยหอการค้าสวัสดีครับคุณบอย สวัสดีครับ อ๋อมาเล่นที่บอย
ใช่ครับใกล้บ้านครับ
อ๋อ นะครับ อ้าว สวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับคุณอ้วน
ที่มาถึงนี่เลย
อ๋อก็ต้องมาอยู่แล้วครับเพราะว่าผมมาโครงการ พี่ให้น้องเพื่อวัดบาทน้ำพุ อ๋อเราให้น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ คนนี้ผมคุ้นๆหน้ามากเลยเนี่ยเหมือน เคย
เคยเจอกันที่โต๊ะพูแล้ว
เคยเขี่ยวผมตกรอบ ภูเก้าลูกขอแก้มือหน่อยได้ไหมสักเซตละสองสามพันพอ หยอกหยอกอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับทั้งหมดนะครับ ของ Monkey Snooker Club นะครับที่ ลาดพร้าวตอนนี้เราอยู่กันที่ลาดพร้าว โชคชัยสี่นะครับเดี๋ยววันนี้ ไหนขอดูคิวหน่อย
ดำดำธรรมดา
อืมจอห์นปารีสนะครับ ตกลงไทเทเนียมกับ ไทเทเนียมกับกับ กับเอ่อทองเหลืองกันไหนเดียวกัน
ดีทั้งคู่
เออนี่ อ่านี่ก็เป็นคิวของคุณอ้วนนะครับ จอห์นปารีสนะ อันนี้แท้แน่นอนนะครับนี่ดูไม้เมืองนอกนะครับ กี่ปีได้ครับ
อันนี้อันนี้หลายปีอยู่แต่อันติเมทนี่หก
อืม <laughs> หกปีเลยเหรอ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยว ที่ผมมาวันนี้นะครับผมไม่อุบแล้วผมได้นำ ข้าวสาร ข้าวสารนะครับที่ทาง ทีมงานชาวสนุกเกอร์นะร่วมกันบริจาคนะครับในปีนี้นะครับในปีที่ห้าของโครงการ
เราให้น้อง
เราให้น้องนะครับเพื่อวัด
บาทน้ำพุ
อ่านะครับผมก็จะเป็นพี่ให้น้องอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปชมตรงข้าวกันดีกว่า อ่ะมา นี่ก็เป็นเอาคุณอ้วนมาเลยรับมอบไปเลยนะครับ
อ่า
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นโต๊ะโผนะครับนี่ข้าวสารทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่ครับยังไม่หมดนะยังอยู่ที่บ้านอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งสั่งมาวันนี้แต่ว่าด้วยฝนตกเอามาไม่ได้นะครับกลัวข้าวสารเสียหายนะก็เลยเอามาได้แค่นี้คุมมานะครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ร่วมบริจาคด้วยนะครับไอ้ตัวจี๊ดก็ช่วยเป็นสะพานบุญ ที่ให้ร่วมบริจาคครับ
บุญหนักนะครับหนักจริงๆ นะครับก็วันนี้ส่งมอบไปก่อนสามสิบหกถังนะครับสามสิบหกถังถังหนึ่งสิบสี่โลนะครับก็ สามสิบหกถังสิบสี่โลสามสิบก็ อ่าสี่ร้อยยี่สิบโลนี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่ากิโลนะครับวันนี้แต่อยู่ที่บ้านอีกนะครับอยู่ที่บ้านอีกสิบหกถังนะครับเดี๋ยวจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ที่อยู่ในมือผมแล้วเนี่ย ล่าสุดเลยเพิ่งมาถึงนะ ก็จะเป็นพีน้องปอน พี พี หกเก้า สนุกเกอร์นะครับที่ศรีราชา
ครับ
กับ อินเตอร์สนุกเกอร์นะครับของสี่คิ้วยี่สิบเอ็ดถัง
ครับ
เอ้ยยี่สิบเก้า สิบเก้าถังรวมกันสองเจ้าเป็นยี่สิบเอ็ดถังนะครับตอนนี้มีร้อยกว่าถังแล้ว
โอ้ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
น่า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 จะยังไม่ไม่จบเพราะว่า งานถึงเริ่มมีนา
วันที่แปดนู่นแปดมิถุนา
แต่มิถุนา
เริ่มแปดมิถุนา
อีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนกับกับห้าวัน
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเราจะเชิญเจ้าของสถานที่นะครับซึ่งมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันนะครับเดี๋ยวตามผมมาครับแค่นี้ก่อน